โอ้ตั้งได้เงินหมื่นนี่ลาบกูกอมไว้โอ้โถ
เนี่ยได้มาเนาะคนได้ก็ป้นเลี้ยงหมูแล้วประเดี๋ยวเนี่ย
กะ
เออ
โอ้
รอนะ
ลาบตะได้มาเนี่ย สองปัน
สองร้อย
อ่า หมื่นก็ต้องประหยัดหน่อยเนาะ
โมประหยัดก่อน
โอ้ลาบกูกอมวะนะ
โอ้พอนะ
เฮ้ ย
พอนะ อันนี้อันนี้เปิงหักหน้าบอกอ่ะตัวนี้
ดู ดู
อันนี้เปิงอ่ะ
เปิ้งกะเปิ้งกะ
หักหน้าบอกบ๊อบ
ไอ้นะ
พอนะย่อบกอกคาดบ่ได้
เฮ้
แน่แน่แน่พอดังแน่แน่แน่
ย
เนี่ยประกาศขาวประกาศนี้อันนี้ขนดเนี่ยโอ้มะเขือส้มปัดเด้อ
เอ
ประกาศดองมะเขือขาวปลาบ้วงบ่เข้ากัน
อ โอ้ปลาบ้วงปลาข้าวกะ
บ่บ่เข้าคนละที่
เอาเป็นว่าป้อเลี้ยงนี่วันนี้ป้อเลี้ยง้จะกินลาบเนาะ
โอ วันนี้ขอกินลาบอีกคำ
ได้เงินหมื่นแล้วกะ
โอ้ยได้ไหมวันที่สาวเจ็ดละ
กะ
อืมสบายละประเด็นนะ อันเนี้ยขยะก็มากินด้วยกันเนอะ
ประกาศเพิ่นบอกหมอเนาะ
เออวันพุธก็จะลาบอยู่นะ
ลาบหมู
โอ้พรุ่งนี้เป็นลาบควาย
กะ
อ่า
ลาบวาลอ
ทำบ้านก็จะเป็นลาบหมูทำการลาบไก่
โอ้จะกินลาบทุกวันเนาะ
มากินลาบถึงวัน
มันมียุทธ
มันมีหยุดด้วย เอาจนใกล้แล้วก็หยุด
เครื่องในไปได้มันมีก่อน
ข้างในมาได้มี
กะ
แต่ว่าซื้อไก่ต้มไก่ต้มก็มี
กะ
เออดูดูดู
แล้วมาเอาไก่ต้มมากินโดย
เออเอามากะ
อ๋อ มันนี้อู้กับป้าเลี้ยงเลยเนี่ยฮะ
อ๋ออ๋อพ่อเลี้ยงจะได้มีเด้อ หากว่าเป็นพ่อเลี้ยงอีน่ะบ่ใช่ว่ามีก็เฮาพ่อเลี้ยงกันถึงบ้าน
อืม เออ กะ
โอ้ก็ครอบครัวเฮาพ่อเลี้ยงทั้งนั้นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงทั้งนั้นเนี่ย
โด เออ ได้เงินหมื่นลาบนะซื้อ
อืมได้กันมา เนี่ยได้มาเนาะ
ฮะ
บอบบาง
<laughs> อย่าป้อได้บอบแบงอยู่อ่ะ
บอบบาง
กะ บอบแบงอะไรเงี้ยแหวนติดมือ
ยังพอแน่นะบางแต่เนี่ย
อ๋อบอบแบงนี่คือแน่แบง
แน่แน่บางบางแต่เนี่ย
อ๋อบอบแบงนี่คือแน่แบง
แม่นบางอ่ะ
มันมันมีแบบหมู่แบบได้ได้เงินหมื่นก่อนย้อนแน่เหี่ยวแบบมีกะ
เอาว่าไปเลยเฮียวเลยนี่ก็มี
กะ
อืม
อันนี้แบบหมู่บอบแบงเนาะ
นี่บอบอบบาง
เออก็เลยได้กินลาบ
กินลาบเนี่ยมันแล้วมันพูดไปลืมเนาะ
เออ นี่เหรอ
ลาบควาย
ลาบควายแฮมวัน
ลาบหมู
ลาบแฮมวัน
ยำจิ้นไก่
มันต้องลาบทุกวันกะ
เออยำจิ้นไก่แล้วก็ลาบไก่
กะ
เออลาบเป็ดโอ้
ลาบปลาเพี้ย
ลาบปลาเพี้ย
แต่วันนี้กิน
ลาบหมู
ลาบหมูไปก่อน
มีถึงคั่วถึงดิบ
อันสุดท้ายนี่มาเข้ากันเนาะ
น้ำมาข้าววันปลาบ้วง
เด้อ
อ่า